สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะเกี่ยวกับสถานที่ตั้งของเกาะสุดท้ายลาฟเทล สถานที่ที่สมบัติลับวันพีชอยู่ที่นั่น ซึ่งมันน่าประหลาดใจนะว่าทำไมเกาะสุดท้ายเนี่ยมันถึงได้ไม่มีคนเจอโดยบังเอิญใช่ไหมฮะและมันก็ไม่สามารถไปได้ถ้าเกิดไม่มีโลโพนิกีฟสี่ก้อนอีกด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยในวันนี้เราก็จะมาคุยกันนะว่ามันเนี่ยทำไมถึงเป็นแบบนั้น แล้วก็สถานที่ที่เกาะสุดท้ายลาฟเทลนั้นน่าจะอยู่เนี่ยมันน่าจะเป็นสถานที่ประมาณไหนอะไรแบบนี้ ซึ่งการที่เนื้อหาในปัจจุบัน มันไม่มีใครสามารถไปลาฟเทลได้ถ้าเกิดไม่มีโลโพนิกีฟสี่ก้อนใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นก็หมายความว่าทางไปลาฟเทลเนี่ยมันคือทางเฉพาะเจาะจง และก็ไม่สามารถเดามั่วสุ่มมั่วแล้วออกสำรวจจนกว่าจะเจออะไรพวกนี้ได้ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นแบบนั้นจริงเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นต้องตามหาโลโพนิกีฟนะฮะ เพราะว่าเพียงแค่ล่องเรือแล้วก็ตามหาไปเรื่อยๆเนี่ยสักวันหนึ่งเนี่ยก็น่าจะหาลาฟเทลจนเจอ และสุดท้ายเนี่ยก็ต้องมีคนที่เจอวันพีซโดยบังเอิญอยู่ดี เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีโอกาสสูงมากที่เกาะสุดท้ายลาฟเทลเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เกาะที่ตั้งแบบปกติทั่วไป ที่ไม่สามารถเดินทางไปได้อย่างปกติ และการที่ล่าสุดมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเวกพัง ที่เขานั้นพูดแล้วก็เปิดเผยออกมานะว่าโลกใบนี้เนี่ยมันกำลังจะจมสู่น้ำทะเลใช่ไหมฮะ และการที่เวกพังนั้นบอกแบบนั้นนั่นก็หมายความว่าในอดีตเนี่ยมันก็อาจจะมีการจมน้ำทะเลนั้นเกิดขึ้นมาแล้ว เพราะว่าการที่เนื้อหาในปัจจุบันนั้นมีแต่เกาะและวอเตอร์เซเว่นเนี่ยก็จมลงน้ำไปทุกปีเนี่ยเรื่องราวพวกนี้ก็น่าจะเป็นการยืนยันนะว่าในอดีต มันอาจจะเคยมีเหตุการณ์ที่โลกจมน้ำมาแล้วก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เกาะสุดท้ายลาฟเทลมันมีโอกาสสูงพอสมควรที่มันนะฮะอาจจะเป็นเกาะที่จมน้ำแล้วก็อยู่ใต้น้ำอะไรพวกนี้ก็เป็นได้ เพราะว่าดูอย่างเกาะเงือกเป็นตัวอย่างเนี่ยการที่เกาะเงือกนี่อยู่ใต้น้ำแต่ว่ามันนะฮะก็ยังมีแสงสว่างและก็อากาศในการหายใจ เพราะฉะนั้นก็จะไม่น่าแปลกนะว่าถ้าเกิดเกาะสุดท้ายลาฟเทลเนี่ยมันจะอยู่ใต้น้ำเหมือนกันอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะแต่ว่าก็แน่นอนนะว่าถ้าเกิดมันง่ายได้ขนาดนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีคนที่เจอเกาะสุดท้ายลาฟเทลแล้วเหมือนกัน เพราะว่าในโลกวันพีชเนี่ยก็จะมีวิทยาการนะฮะในการคุมเรือด้วยฟองอากาศ เพื่อทำให้เรือนั้นลงไปใต้น้ำแล้วก็ไปยังเกาะเงือกได้ และมันก็ยังมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเรือดำน้ำที่กลุ่มรอนใช้ในการแล่นเรืออีกด้วย ซึ่งนี่ก็จะได้เห็นว่าโจรสลัดในปัจจุบันเนี่ยต่อให้ลาฟเทลนั้นจะอยู่ใต้น้ำมันก็มีหนทางแล้วก็โอกาสที่พวกเขานั้นจะเจอเกาะสุดท้ายลาฟเทลโดยบังเอิญอยู่ดีนะฮะ และยิ่งไปกว่านั้นใต้น้ำเนี่ยมันก็ยังมีเหล่ามนุษย์เงือกที่พวกเขาบางคนนั้นก็เป็นโจรสลัดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็แน่นอนนะว่าการที่ลาฟเทลนั้นจะอยู่ใต้น้ำเนี่ยมันก็ดูจะเป็นเรื่องง่ายเกินไปที่มันจะหาเจอใช่ไหมฮะแต่ว่าถ้าเกิดจะบอกนะว่าเกาะสุดท้ายลาฟเทลมันหายากขนาดที่ว่ามันไม่ได้อยู่ในโลกนี้เนี่ยมันก็จะเป็นไปไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าในตอนนี้เอเนลเขาเนี่ยอยู่ที่ดวงจันทร์ที่มันอยู่นอกโลก เพราะฉะนั้นก็เหมือนกับว่านี่จะเป็นการยืนยันนะว่าลาฟเทลเนี่ยยังไงซะมันก็อยู่ในโลกใบนี้ และยิ่งเกาะแห่งท้องฟ้าที่สามารถไปได้อย่างปกติเนี่ยมันก็ไม่น่าจะเป็นที่ตั้งของเกาะสุดท้ายลาฟเทลเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ต้องกลับมาโอกาสที่เป็นไปได้มากที่สุดนะฮะนั่นก็คือเกาะสุดท้ายลาฟเทลเนี่ยมันก็น่าจะจมอยู่ใต้น้ำแต่เพียงแค่ว่าสถานที่ตั้งของมันเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ปกติและธรรมดาทั่วไป เพราะว่ามันก็อาจจะเป็นสถานที่ตั้งที่มีอันตรายและก็ไม่สามารถเข้าไปด้วยเส้นทางปกติ อย่างเช่นฟอเรียนไทแองเกิลเนี่ยที่ไม่มีใครกล้าเดินทางเข้าไปนั่นก็จะเป็นสถานที่ที่มันน่าสนใจเหมือนกันนะฮะ หรือแม้กระทั่งใต้ทะเลที่มีน้ำวนยักษ์ที่ถ้าเกิดมีใครที่หลุดเข้าไปเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะตายและก็เรือถูกทำลายสูงมากซึ่งสถานที่แบบนั้นก็จะเป็นสถานที่ที่เหมาะมากนะฮะที่มันจะเป็นสถานที่ตั้งของเกาะสุดท้ายลาฟเทลเพราะว่าถึงแม้สถานที่แบบนั้นจะมีอันตรายก็ตามเนี่ยแต่ว่าส่วนใหญ่มันก็จะมีอยู่หนึ่งจุดที่มันเป็นทางเข้าอย่างถูกต้องละมันเนี่ยก็จะสามารถเข้าไปด้านนั้นได้อย่างปลอดภัย มันก็เลยจะมีโอกาสสูงมากที่เกาะสุดท้ายลาฟเทลเนี่ยมันจะอยู่ในสถานที่ที่เป็นอะไรแบบนั้นเพราะว่าการที่อาจารย์โอดาเขานั้นทำให้นามินั้นเป็นต้นหนที่มีความสามารถขนาดนี้เนี่ยเรื่องราวพวกนี้อาจจะเป็นการปูทางที่ทำให้นามิต้องใช้ความสามารถนี้ในการเดินทางไปยังลาฟเทลก็เป็นได้นะฮะเพราะว่าการที่บอกนะว่าในสมัยอดีตเนี่ยอาณาจักรโบราณนั้นมีวิทยาการที่มันล้ำหน้ากว่าในปัจจุบันเพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็นเรื่องที่มันง่ายมากที่จะสร้าง barrier ป้องกันลาฟเทลโดยการให้มันอยู่ใต้น้ำแล้วก็ทำให้หลังจากนั้นเนี่ยมีน้ำวนขนาดยักษ์หรือแม้กระทั่งปีศาจขนาดใหญ่ที่เหมือนกับที่ฟอร์เรนไทแองเกิลเนี่ยคอยคุ้มกันเกาะสุดท้ายลาฟเทลและพวกนี้ก็เป็นได้นะฮะเพราะว่าก็แน่นอนนะว่าถึงแม้ลาฟเทลนั้นจะมีทางเข้าเนี่ยแต่ว่าถ้าเกิดเข้าไม่ถูกทางคนพวกนั้นอาจจะตายไปเลยก็ได้หรือแม้กระทั่งเรื่องราวที่บอกนะว่าวิทยาการในอดีตเนี่ยมันมีความล้ำหน้ากว่าในปัจจุบันใช่ไหมฮะเรื่องนั้นก็ไม่แน่นะว่าเกาะสุดท้ายลาฟเทลเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่จุดจุดหนึ่งในท้องทะเลนะฮะที่มันดูไม่มีอะไรเลยแต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยมันมี barrier ที่เหมือนกับพังเรคคอร์ดที่ใช้ในการล่องหนและก็ปิดบังเกาะสุดท้ายลาฟเทลไว้ก็เป็นได้เพราะว่าถ้าเป็นแบบนั้นก็จะไม่น่าแปลกใจเลยนะว่าทำไมลาฟเทลเนี่ยถึงได้ไม่มีใครที่เคยตามหามันเจอเลยใช่ไหมฮะและถ้าเกิดว่าเรื่องราวพวกนี้นั้นถูกต้องเนี่ยมันก็จะเป็นการตอบคำถามนะว่าทำไมการไปลาฟเทลต้องใช้โรดโพเนกลิฟ4ก้อนเพราะว่าการใช้เพียงแค่2ก้อนเนี่ยมันก็สามารถหาจุดตัดของแผนที่ได้แล้วใช่ไหมฮะว่าเกาะสุดท้ายลาฟเทลนั้นอยู่ตรงไหนแล้วก็ประมาณไหน แต่ว่าถ้าเกิดลาฟเทลเนี่ยมันอยู่ใต้น้ำขึ้นมาเนี่ยก็จะเข้าใจนะว่าทำไมเนี่ยถึงต้องใช้โรดโพเนกลิฟถึง4ก้อนเพราะว่ามันอาจจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับความลึกหรือว่าเกาะสุดท้ายนี่อยู่ฝั่งหนึ่งแล้วก็ทางเข้านี่อยู่อีกฝั่งหนึ่งอะไรพวกนี้ก็เป็นได้เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เรื่องราวการประกาศของเวกาพังมันเหมือนจะเป็นการมาเสริมเรื่องราวพวกนี้นะว่าเกาะสุดท้ายลาฟเทลเนี่ยมันอาจจะเป็นเกาะที่มันจมอยู่ใต้น้ำอะไรพวกนี้นั่นเองนะฮะ โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยแล้วก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ส่วนถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราสำหรับวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ